ทำได้หมดแหละ นะฮะฉะเชิงเทราก็เหมือนกันขอบคุณครับปอย ฉะเชิงเทราก็เหมือนกัน <coughs> สมมุตินะแกเป็นนักร้องใช่ไหม ก็ไปบังคับให้เด็กร้องเพลง ท่อนหนึ่งเพลงอะไรก็ได้ฮุกเดียวเป็นฮุกที่คุณชอบที่สุด อะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะ present ว่าตัวเองเป็น ในฐานะที่ เป็นคนร้องเพลงเองเป็นคนที่ชอบร้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาบะหมี่แจกเข้าไป นะ มีมหาชน เอาอย่างเงี้ยซื้อไปถูกๆ490เล่นได้ตั้ง20คอนเทนต์ ถูกไหมมันต้องนึกอะว่ามีความผูกพันอะไรกับ คลิป ความสนุก MGI แฟนคลับ และความเป็นตัวเองมันต้องนึกให้ออกไง มันต้องนึกให้ออก ทำได้หมด ทำได้หมด ทุกคนเร็วไปกดหมี่มหาชนคนละหนึ่งเนี่ยแหละเป็นตัวกระตุ้น ใครได้หมี่มหาชน1ลัง2ลัง3ลัง4ลัง5ลังไปตอนนี้ ขอให้เป็นแรงบันดาลใจ ขอให้เป็นแรงบันดาลใจใครทำก่อนคนนั้นชนะ ในแคมเปญนี้ถูกไหมคนทำตามหลังไม่ทันละ สมมุติผมพูดอย่างนี้ปั๊บอย่างเงี้ย พรุ่งนี้เที่ยงผมเจอคลิปเนี้ยผมก็ถือว่าคนนั้นเร็วสุด คนอื่นทำตามก็ยังพอได้แต่คนนั้นเร็วสุด เอาเพิ่มอีกหนึ่งลังขอบคุณครับคุณโอชินคุณโอชินเนี่ยต้อง เร่งน้องนิดนึงเพราะว่าน้องโอเคนะวันนั้นน้องก็มางานนะ น้องโอเคนะ น้องโอเคแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราไปเจอแบบเมนด้อมสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย พยายามหาเมนด้อมการทำด้อมเนี่ย การไปกดว่ามีก่อนอุ๊ยขอบคุณครับ อุ๊ยแม่น้ำหนึ่งขอบคุณนะครับมาแล้วมาแล้ว น้ำหนึ่ง แม่น้ำหนึ่งด้อมนิวยอร์กสั่ง10ลังปังมาก เวลาทำด้อมน่ะบอกเลยนะว่ามันไม่ได้หมายความว่าอยู่ๆเราจะมาตื่นขึ้นมาแล้วเฮ้ย เอา QR code ไปช่วยเข้าด้อมหน่อยไม่ การทำด้อมเนี่ย <coughs> ผมจะบอกให้ มันคือการทำธุรกิจผสมแฟนคลับเข้าใจไหม แชร์ก่อนแล้วจะเล่าให้ฟัง ไปกดบะหมี่มหาชนคนละลังอุตส่าห์ลดราคาให้แล้วเราจะเล่าให้ฟัง เราจะเล่าให้ฟัง ไหนใครเป็นผู้เข้าประกวดโรถทูมั่งกดหนึ่งให้ดูที่เฉพาะตัวผู้เข้าประกวดอยู่ไหม ถ้าใครอยู่นะได้ประโยชน์สุดๆเลยจะบอกให้ อยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม มีใครอยู่บ้าง ทุกคนขอคนละแชร์มีใครอยู่บ้างไม่เป็นไรไม่มีใครอยู่เลย เดี๋ยวนี้ TikTok ก็ไม่เตือน TikTok ก็ไม่เตือน และอ๋อ Happy ไซบีนาขอบคุณนะครับวันเกิดเพิ่งให้หยกไป100,000ผมเห็นแล้ว ผมเห็นแล้ว มาแล้วค่ะนิวยอร์กเห็นไหมชุมพร ผมจะบอกให้นะการทำด้อมเนี่ยคุณต้องคิดให้เป็นธุรกิจ บวกแฟนคลับต้องขออภัยที่ต้องพูดกันตรงๆถูกไหมฮะ ถ้าเราพูดกันไม่ตรงเนี่ยทำด้อมไม่เป็นหรอก ด้อมมันก็คือความสุข ผสมกับธุรกิจ เพราะฉะนั้นน่ะคุณไม่ใช่ว่าตะพึดตะพือว่าอ่ะช่วยเข้าด้อมหน่อยช่วยเข้าด้อมหน่อย นะฮะเข้ามาเยอะแยะมากมายบางคนก็เข้ามันทุกด้อมเลยอย่างเงี้ย ถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกครับ อันนั้นเขาเรียกว่า มาแบบไปเรื่อยไปเปื่อยก็เอาด้วยแต่คุณน่ะจะต้องมีแอดมิน แอดมินสำคัญมาก นะฮะแอดมินเนี่ยสำคัญมากนิวยอร์ก แอดมินสำคัญมากๆแอดมินเนี่ยจะต้องเป็นเหมือน Guest Relation บวก PR บวก Marketing คนคนนี้สำคัญมากๆ Guest Relation PR Marketing จะต้องเป็นเด็กคนนี้ ซึ่งสามารถ control ด้อมได้ และสามารถบอกทิศทางของสมาชิกในด้อมได้ และรักษาสภาพ นะความเป็นอยู่ในด้อมได้อย่างสงบสุขไม่ให้คนออกจากด้อม แล้วก็ ด้อมร่ำรวยขึ้น เพราะการตลาดเอาไปกดก่อนดิโหให้เล่าให้ฟังแล้วไม่กดแล้วไม่กดเพิ่มเลยอ่ะมีมหาชน ไปเร็วๆด้อมนิวยอร์กนั่นแหละกดก่อน อยู่ในนี้คนเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย กดหนึ่งครับขอบคุณครับอุ้ยขอบคุณมากคุณหนูวัน อันนี้อะไรมิสแกรน มิสแกรน ฉะเชิงเทราใช่ไหม แกนอะไรวะลืม หนูวันหนูวันหนูวัน ไปกดเร็วนะฮะโอเค ต่อเพราะฉะนั้นแอดมินสำคัญมากๆไม่ใช่เอาแบบใครก็ได้กะโหลกกะลาบ้าบอคนปากจัดอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวไม่ได้ หนูวันฉะเชิงเทรา ใช่ใช่จำได้ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเอาคนที่รู้จักเล่นรู้จักหลบรู้จักชนรู้จักนำแล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์เพราะมันมีเรื่องของรายรับเข้ามาค่อนข้างเยอะ โอเคนี่คือตัวสำคัญ อย่างที่สอง มันต้องมีการจัดหา นะฮะก็คือสมาชิกในด้อม ไม่ใช่ว่ารอไปเรื่อยๆเช่นสมมติว่าเรารู้จักคนนี้ คนนี้แบบเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เป็นเจ้าของนู่นต้องชวนเขาเข้ามาอยู่ในด้อม นะ ชวนเขาเข้ามาอยู่ในด้อมนะอะไรอย่างเงี้ย ต้องพูดง่ายๆว่ารู้แหละว่าเขาพอมีฐานะมีธุรกิจชวนเขามา ชวนเขาดีๆ แบบมาช่วยหนูหน่อยอาจจะช่วยฟรี <coughs> หรือแลกเปลี่ยนกันเช่น เราก็ให้ตำแหน่งเขาเป็นเมนด้อมหรือไม่ก็ ถ้าเขาเป็นเจ้าของธุรกิจเราก็เอื้อเขานิดนึงเช่นเอาของเขาที่เขาขายมากินมาใช้โชว์คนให้เห็นในโซเชียล นะฮะ มันต้องทำแบบนั้นมันถึงจะได้ เมนด้อมที่ สามารถที่จะช่วย support ได้ เพราะอย่าลืมว่ามันใช้เงินเยอะ เราใช้เอาเงินของเราออกมาใช้ไม่ไหว มันไม่พอ เพราะฉะนั้นจะต้องเขาเรียกว่า เหมือนขายตรงอะ เหมือนหาสมาชิก เอาสิคำนี้แหละถูกต้องที่สุดแล้วทุกคนไปกดก่อนเร็วมาขอ5ลังใครก็ได้ค้างอยู่56มานานแล้วคนกดเนี่ยแต่คนชำระมี20มี18ลัง ไปกดก่อนเร็วอ่ะ มาพอแล้วถ้าไม่กดไม่เล่าให้ฟังแล้ว เร็วหนูวันมาแล้วหนูวันมาแล้วหนูวันร้องเพลงเพราะ หนูวันร้องเพลงเพราะที่ออฟฟิศเขาก็ชมนะวันนั้นคุยกัน ก่อนปีใหม่ก็คุยกันเรื่องนางงามว่าคนนั้นทำไมเงียบไปคนนี้เงียบไปคนนั้นกลัวคนนี้หลายคนมาหลุดปากว่ากลัวกชเบลยังไงกชเบลก็คงได้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดอย่างนั้น คุณเคยเห็นไหมบางคนเนี่ย ก่อนเข้ากองแรงปั๊บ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 เข้ากองแล้วหายก็มี บางคนก่อนเข้ากองปังเข้ากองแล้วก็ปังขึ้นอีกก็มี บางคนเนี่ยอยู่ๆมาจากไหนไม่รู้เข้ากองปั๊บมันหูสว่างวาบ ก็มีหมดแหละมีทุกรูปแบบ ไปกดก่อนเร็ว มีทุกรูปแบบคุณต้องแบบ first impression ให้ทัน มาริมา ได้ท็อป 5 ก็มาจากวันเข้ากองที่วาบมาก มารถสปอร์ตลงมาสวยแบบโอ้โหปังจริงๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ยอมรับว่า สวยที่สุดก็วันนั้นนะ ใช่ไหมก่อนหน้านั้นก็เฉยๆ ซึ่งน้องก็ต้องต่อสู้กับบุคลิกที่แท้จริงของน้อง ขอบคุณนะฮะ อามชุติมา ครัวเจ้าก้อนไปซื้อหมี่มหาชนหนึ่งลังขอบคุณนะครับไปกดหรือยัง อ้าวไม่มีใครกดเลยเห็นไหม เนี่ย58อยู่เร็วใครกด59 60ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังปักหมุดให้แล้วไปกดดูซิใครจะกด เร็วไปขออีก เร็วด้อมใครไปซื้อ มันต้องอุดหนุนกันแล้วนะทีเนี้ย เร็ว เร็วมันต้องอุดหนุนกันแล้ว อุตส่าห์คายตะขาบให้แล้ว <laughs> วิธีการทำด้อม นะฮะ เร็วไปกดก่อน เอาไม่มีใครกดเลยอ่ะจ่อยมาก อายเขาว่า เล่าให้ฟังแล้วก็ไม่กดอายเขาว่า ไปซื้อก่อนเร็วเกสมาแล้วอ่ะ ด้อมเกรซไปซื้อเร็ว5ลังอย่างน้อย เห็นไปทำคอนเทนต์ละที่ลงมอเตอร์ไซค์ก็ดีก็น่ารักดี ก็น่ารักดี <coughs> น่ารักดีก็เป็นอะไรที่แก่นๆ อย่าไปกลัว เกมยังไม่ได้เริ่มจริงจัง กลัวทำไม เร็วไปกดบะหมี่มหาชนก่อนนะเนี่ยน่ากลัวถ้าใครไม่กด <coughs> อย่าไปกลัวไม่ต้องกลัว ทุกคนมีสิทธิ์หมดอะไรก็เกิดขึ้นได้ผมจะบอกให้ ดัมมิเชลมาแล้วไปกดเร็วๆ5ลัง มีมหาชน ใครกดหมี่มหาชนขอให้เป็นมหาชนเพราะฉะนั้นการทำด้อมมันจำเป็นอย่างยิ่งนะที่จะต้องมีแผนงาน ผมถามว่านางงามที่มีด้อมอ่ะเคยประชุมการวางโครงสร้างด้อมไหม ผมถามเท คุณจะต้องมีการประชุมโดยคุณเป็นประธานแอดมินเป็นผู้ช่วย นะแล้วก็อาจจะมีคนรอบตัวเป็นผู้ช่วยอีกสักคนหนึ่งทางด้าน content creator การทำด้อมก็คือ การหาเครือข่าย ถ้านึกไม่ออกก็คือการขายของนั่นแหละ การหาเครือข่ายศิลปินนั่นแหละ เหมือนไอ้นี่แหละ เอาทุกคนไปกดหมี่มหาชนก่อนวันนี้ขอให้เฮงทุกคนลดราคาให้แล้วเหลือ490ต่อลัง มันก็คือ การที่ <coughs> 3ลังแล้วโอ้โห ขอบคุณนะครับโอชินแหม มันต้องได้กินใช่ไหมคุณโอชิน คุณโอชิน นางงาม ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ นางงามได้อยู่นะ นักร้องก็จิ้นนักร้องไปเลย ให้วงมันแตกไปเลย มันต้องหาวิธีพลิกอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ศิลปินอ่ะต้องประชุมโครงสร้างด้อมก่อน นะฮะไม่ใช่ว่าอยากมีด้อมอยากมีด้อมอยากมีด้อม อยากให้คนเข้าด้อมไม่ครบนั่นคือส่วนหนึ่งแต่มันไม่ใช่ทั้งหมด คุณต้องมีการประชุมและประชุมเกือบทุกอาทิตย์ นะ ประชุมกันมาเจอกัน แอดมินศิลปินผู้ช่วยมาวางแผน แล้วก็ไปหาเครือข่าย เช่นสมมุติคนนี้เขาอาจจะชอบนางงามคนนี้เขาอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจคนนี้เป็นเพื่อนพีดีที่พอ support เราได้แล้วเป็นคนใจดีเดิน ขับรถไปหาเขาเลยไปขอเขา ไปขอเขา แบบช่วยเข้าไปอยู่ในด้อมให้หนูหน่อย เวลาที่หนูต้องการความช่วยเหลือ support หนูด้วย เนี่ยพอเข้าไปได้แล้วทีนี้แอดมินก็ต้องประคองเข้าใจไหม ทุกคนเร็วไปกดหมี่มหาชนแล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จ แอดมินต้องประคอง นะฮะสิทธิ์ขาดอยู่ที่ศิลปินนะบางทีก็ต้องฟังศิลปินเป็นหลัก นะฮะ ไอรินอาร์ม หนูวันนะฮะ หนูวันก็นักร้องอาร์มก็นักร้องนะฮะ ไอ้นี่ก็นักร้องอุดรก็นักร้อง <coughs> ปีนี้นักร้องเยอะแยะเลย นะฮะ นักร้องเยอะแยะเลย ทำได้หมดอะทุกคนทำได้หมดอะ เป็นผมมานักร้องอะ นักร้องอย่างเงี้ย ดอมมิเชลก็แล้วผมจะรวมตัวกันเลยนักร้องที่มีผลงานแล้วอะถ้าเป็นผมนะจะรวมตัวกันเลยนักร้องที่มีผลงานมาแล้ว รวมกันแล้วแต่งเพลง คุณเคยเห็นเพลงนี้ไหมอยู่ๆแม่งก็ดังขึ้นมาเหมือนมหาศาลเลิกแล้วค่ะ เคยได้ยินไหม3 คนดังภายในข้ามคืน เคยได้ยินไหม คนเดี๋ยวนี้นะมันมีความชอบ มันมีความชอบ ที่ประหลาด คือเพลงเพราะมันก็เพราะแหละ เพลงเพราะมันก็ดังได้แต่เพลงประหลาดไหม โอเค อยู่ๆมันก็ดัง อยู่ๆมันก็ดัง ด้อมกชเบลมี4ด้อมเต็มแล้วอ่ะทุกคนไปกดหมี่มหาชนก่อนตะกร้าหนึ่งไปกดลุยวันนี้ต้องลุยหมี่มหาชนไปเป็นพลัง พอได้เห็นกล่องหมี่มหาชนที่บ้านแล้วฉันจะอยู่นิ่งไม่ได้ไป กดก่อนเร็วตะกร้าหนึ่งทุกคนไปกด ต้องคุยกันน่ะ ด้อมเนี่ยต้องมีโครงสร้างถึงจะแข็งแรง แล้วต้องมีเมน แล้วต้องเมนนี่ไม่ได้มาโดยบังเอิญ บังเอิญก็มี <coughs> แต่ไปเชื้อเชิญเข้ามาก็เยอะ แล้วก็พอเชื้อเชิญปั๊บ เวลาเขาอินกับเราอะเหมือนคนที่แบบขอโทษนะ เหมือนเชียร์มวยอะ เหมือนตีไก่อย่างเงี้ยยอมไม่ได้อะเข้าใจป่ะเมื่อถึงจุดนั้นนะคุณก็จะไม่แพ้ ต้องทำให้ถึงจุดนั้นให้ได้ ทุกคนเร็วรีบไปกดก่อน มาพูดให้ฟังเราต้องไปกดสิ ไปกดอีก10ลังใครก็ได้ไปกดรวมๆกันเนี่ยคุณโอชินเอาไปเลยอีก5ลังไป ให้มันปังๆหน่อย support น้องเร็ว เร็ว5ลังก็ 2,000 เอง ไปเร็วๆ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดให้ออกไงบางทีเราอยู่คนเดียวแล้วมันเหงา มันไม่ดังเราก็ไป alliance กับคนอื่น เราก็ไป alliance กับคนอื่นเนี่ย ใช่ไหม แล้วแต่ละคนแต่งเพลงเก่งจะตาย ทำไมไม่เอาจุดแข็งของตัวเองมานะเอาจุดแข็งของตัวเองมาเล่น นะฮะ มันเป็นเรื่องแบบนี้ไง คุณดูผมเป็นคนชอบโซเชียล ผมดูคุณยายอะไรสักคุณยายนึงอ่ะ คุณยายบ้านนอกหรือคุณยายอะไรวะ เขาชอบแฮชแท็กว่าคุณยายอะไรวะบ้านนอกหรืออะไรผมจำไม่ได้อ่ะเขาร้องเพลงเลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะตลกมาก ใครดูบ้างอ่ะอยู่ใน TikTok อ่ะ ตลกมากแค่แบบ แค่เอาเพลงของคนอื่นมาร้องอ่ะ แต่แบบด้วยสภาพด้วยการ cover ด้วยการแต่ง มันตลกอ่ะ บางทีถ้าความสวยเราแข่งกับเขาแล้วมันมึน ขอเบอร์ติดต่อกลับหน่อยครับโอ้โหเอางี้เลยเหรอ มีอยู่ข้างหน้าครับติดต่อได้เลยครับ มันมีช่องทางติดต่อหรือ direct มาก็ได้ ทุกคนเร็วไปกด ไอ้กดมีมหาชนขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิต67แล้วใครจะกดเป็นคนที่70เร็วๆแค่นี้เองบางทีไป cover ไม่ต้องคิดเยอะ บ้าๆบอๆยอดออร์แกนิกสำคัญใช่ไหมครับใช่ครับ ยอดออร์แกนิกสำคัญเสมอ นะฮะ จัดตั้งก็ได้แต่ว่าคำว่าออร์แกนิกคืออะไรอ่ะยอดคนเข้ามาในด้อมหรือยังไง ยอดคนเข้ามาในด้อมก็ควรจะออร์แกนิกอยู่แล้วครับ นะฮะน้ำหอมมี5กลิ่นนะฮะริโอสีดำซื้อเลยแบบบราซิล นะฮะหอมหล่อน่ารักแล้วก็อันนี้กู๊ดเวย์สไตล์แบบยุโรปอเมริกัน ยอดสั่งซื้อออร์แกนิก สำคัญอยู่ นะฮะแต่เวลาแข่งขันต้องก็ยอมรับว่าบางทีต้องก็บางคนก็ไม่ออร์แกนิก ถ้าไม่ออร์แกนิก แล้วซื้อหมดก็เป็นไปได้ครับไม่ใช่เป็นปัญหา แต่ถามว่าระหว่างถ้าเกิดไม่ออร์แกนิกกับออร์แกนิกแล้วยอดเท่ากันออร์แกนิกคือยังไงก็แบบปังกว่าเยอะ <coughs> ปังกว่าเยอะ เพราะออร์แกนิกเนี่ยเสร็จแล้วจะเอาไปใช้งานได้ หลังจากจบการแข่งขัน คุณจะมีพรีเซนเตอร์ เพิ่มอีก2ลังเป็น6ลังอุ้ยคุณโอชิน กินกันหน้าตั้งเลยอะนะฮะเพราะอย่าลืมว่าสินค้าเดี๋ยวนี้แอบมองหาพรีเซนเตอร์จากเรา โดยการดูจากยอดขายจริงๆครับ จริง จริงมากๆไม่ต้องพูดเลยระบบนางงามของเราเป็นระบบทันสมัยแบบสไตล์ของโซเชียลมีเดีย คนกด70แล้วเร็วๆเอาเร็ว ผมด้อมเฌอเอมกด1แล้วครับชำระเงินแล้วครับหลังแรกทานหมดแล้วขอบคุณนะครับ ผมชื่อนินจานั่นนะ ผมชื่อนินจาเอาไปอีกลังหนึ่งลังเดียวไม่พอหรอกซื้อไปฝากพี่เฌอเอมลังหนึ่งด้วยไป เชื่อค่ะ ขอบคุณนะฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้อง คิดให้ออก แล้วก็คอนเทนต์ของเราอะ ถ้าเราอยู่เฉยๆอะมันจะเหนื่อยเราต้องคิดให้ออกว่าเราจะทำอะไรกับใครบ้าง อย่างเช่นเอาบะหมี่ไปแจกไปทำคอนเทนต์ก็ได้ละนะฮะ เร็วเร็วเร็ว ช่วยแม่กินด้วย <laughs> โอ้ย <coughs> กินไม่ทันก็เอามาแจก มันจำเป็น แล้วก็ต้องคิดว่าเอ๊ะถ้าเราอยู่อย่างนี้มันเงียบเราจะสู้กับพวกเขายังไงดีนะ มันต้องคิดทั้งวันน่ะ มันต้องคิดทั้งวัน อาจจะต้องไปอะไรแอนส์ไปรวมกับคนอื่น นะฮะแล้วก็ทำอะไรขึ้นมาให้มันมีกระแสเป็นสิ่งสำคัญนะครับกระแสอยู่ๆมันก็เกิดนะบอกก่อนนะมัน เป็นเรื่องที่ ไม่มีอะไรตายตัวนะ เอาไปแจกเด็กๆสาธุ นะฮะมันไม่มีอะไรตายตัวนะทุกคนมันไม่มีอะไรตายตัวสักอย่างหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จงอย่าคิดอยู่ในกรอบปกติตรงคิดนอกกรอบเยอะๆสมมุติว่า <coughs> อามชุติมา ฉะเชิงเทรา อุดรขออนุญาตพูดชื่อเป็นจังหวัดแล้วกันนะ ชบาหนูนาอะไรเนี้ย หนูอะไรเนี้ย ไปรวมกันแล้วร้องเพลงมันๆ <coughs> แล้วถ้ามันติดลมขึ้นมาจะทำยังไง มันก็เอาลงยากนะ ถูกไหม ขอบคุณครับจันทบุรีหน้างานจันทบุรีจะเอาไปแจก โอเดได้เลยทุกคนเร็วๆไปกดอีก มันต้องคิดไงมันต้องคิด แต่ละคอนเทนต์ได้บะหมี่ไปเอาไปชงให้เขาดูไปใส่น้ำอาจจะใส่ลูกชิ้นหมูแดงเพิ่มมันก็เป็นคอนเทนต์ ทำเถอะทุกคนอย่าอยู่เฉยๆแล้วบอกว่าทำไมฉันเงียบ อย่าอยู่เฉยๆแล้วบอกว่าทำไมคนนั้นดัง โอ้ยดังเหรอไม่เท่าไหร่หรอกเดี๋ยวจัดให้ มันต้องมีแบบนี้ มันต้องสู้อ่ะ สู้ด้วยความครีเอทีฟ มีด้อมด้วยการตลาดและ PR จากด้อมคู่หยกคณา ขอบคุณนะครับชื่อด้อมเสียนิวมหาคณา ขอบคุณครับเนี่ยถ้าด้อมชื่อขนาดเสียดิเสียเนี่ย หยกคณาเนี่ยหยกคณาเนี่ยเอาไป5 ลังไป ให้มันสมศักดิ์ศรีนิดนึง ด้อมคู่ต้องดูแพงอ่ะกด72แล้ว73 74 75 76 77กดเร็ว กดนี่ลดราคาให้100แล้วนะเร็วกดไป กดไปกดไปกดไป กดให้มันเอิกกระเริก วันที่20จะเจอกันแล้วนะพี่ดีมาได้พี่เลี้ยงมาได้ช่างแต่งหน้ามาได้มา support ได้หมด นะฮะจัดที่ MGI Hall นะครับด้อมเกรซมากดแล้ว1ลังขอบคุณครับ นะฮะ กระดิ่งมาแล้ว เบล เร็วทุกคนหนูวันหนูวันหนูวัน ทำไมชอบพูดว่าหนูนาวะ <coughs> ไปเร็วๆหนูวันฉะเชิงเทรา เอาเร็ว อย่าช้าสิเนี่ยขอแค่คนละ1ลังเอง หอยกระดิ่ง เชลหอยกระดิ่ง <coughs> ชื่อด้อมแอบน่ากลัวนิดนึงหอยกระดิ่ง คางกุ้งมาขายโอ้โห มาเร็วหอยกระดิ่งหอยกระดิ่งหิงกระดอย คุณดูสิอย่างแบรนด์โอกระจูอะอยู่ๆก็ดังไม่ใช่อยู่ๆก็ดังอะโอเคอาหารอร่อยคอนเซ็ปต์เป็นผัก แต่ชื่อร้านน่ะมันทำให้คนจำอะ คือชื่ออูกระโจ้ แล้วเขากลับกลายเป็นโอกระจูแล้วมันก็ดัง คุณคิดว่า มันเกิดจากครีเอทีฟใช่ไหมล่ะ มันเกิดจากครีเอทีฟใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นครีเอทีฟเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้นะ ไม่ว่าทำอะไรขาดไม่ได้เลยนะไปกดเร็วๆคนละ1ลังแล้วก็กาแฟตะกร้า2ไปคนละชุดชุดละ6กล่องเอาไป799ถูกจะตายไป <coughs> เร็ว ขอบคุณครับน้องปอย ทำน้ำพริกตาแดงเอ้าทำอยู่นี่ไงไปซื้อที่88 บาท ฝากด้อมด้วยนะครับหอยกระดิ่ง จัดไป ได้ทำป้ายไฟเลยหอยกระดิ่ง ฝากกดติดตามช่องผมด้วย ถ้าจะให้ผมจำหอยกระดิ่งมากขึ้นก็ไปซื้อหมี่มหาชน3ลังไป3ลังทุกคน3ลัง <coughs> 3ลัง ลังละ20ซองถูกจะตาย ไปหอยกระดิ่ง เน็กเซรั่มอยู่ข้างล่างครับซื้อได้เลย185 บาทได้2กล่องไปหาเลย ไปเร็วๆ เร็วๆหอยกระดิ่งหิงกระดอย วันที่20งานเปิดตัวผู้เข้าประกวดไงครับ งานวันที่20มกราที่ MGI Hall งานเปิดตัวผู้เข้าประกวดทั้ง77จังหวัดครบเรียบร้อยแล้วจ้า อ้าวเร็ว